ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
ต้องขอต้อนรับครูฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่
ครับ สวัสดี
สวัส
ะ
ครับคุณเชอรี่ครับ
ดีค่ะ
คุณเจลครับ ดัมเบลนะครับผม เป็นดัมเบลโฟมนะครับเราจะใช้การออก้
โอ
กำลังกายในน้ำนะครับ เพื่อช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ในการสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะสัดส่วนนะครับ ง่ายมากๆคือคล้องคล้องเอวเมื่อกี้นี้นะครับแขนเราก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้
อาค่ะ
จะทำให้เราลอยตัวได้เป็นอิสระ ไม่ว่าเราจะนอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคงได้หมดทุกองศา
อืม ครูฤทธิ์ขา ฉันไม่มีอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยที่เมื่อกี้เห็นมาแวบๆหนึ่งขออนุญาตค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองอ่า
ครับผม ใช่ อ่าคือบาร์เบลครับผมบาร์เบล ครับผม
นี่เลยค่ะ
บาร์เบลสังเกตเหมือนกับเหมือนคล้ายๆกันเห็นไหมครับคล้ายๆกันเห็นไหมคล้ายๆกับดัมเบลแต่อันนี้เขาเรียกบาร์เบล
ค่ะ ขนาด บลาเบล
อ่าฮะ
บลา
bar bra
บาร์เบลค่ะ
bar bar หรือ no bra
no bra
no bra ไม่ใช่อันนี้มีบราครับอ่าบาร์เบลครับบาร์เบลเนี่ยถ้าเราเล่นบนบกนะครับ
อันนี้บาร์เบลค่ะ
เราก็จะเล่นได้คล้ายๆกับดัมเบลเช่นกัน
โอ
ค่ะ
นะครับ คล้ายๆก็จะคล้ายๆกับดัมเบล
้
แต่ข้อดีของบาร์เบลก็คือเราสามารถใช้แขนทั้งสองข้างช่วยในการพยุงได้นะครับผม
ค่ะ
และเมื่อเรากลับมาอยู่ในน้ำทำให้เรา check balance ได้ดีขึ้น
โอ้ คือยังไงคะ
อ่าฮะก็คือสมมุติว่าบางทีเนี่ยคุณดึงใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนบอกว่าอุ๊ยไซส์เนี้ยมันไซส์ใหญ่ ครั้งแรกเลยที่เราเล่น
อา
ถ้าเราเล่นตัวนี้โอ้โหมือเดียวเรารับไม่ไหว
ค่ะ
และมันไม่มีตัวช่วย
อื ม
เราก็เลยเออโคลงเคงเคงไป เราอาจจะเจ็บข้อมือบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้มีสองเห็นไหมครับ
โอ้ ค่ะ
มันจะช่วยค้ำกันนะครับอ่ามันจะช่วยค้ำกัน
ค่ะ
และเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของการดีไซน์ท่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งทุกอุปกรณ์นะครับ เล่นได้เหมือนกัน
อ่า
แบบนี้ยกเว้นอย่างเดียวขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้ ครูขาเมื่อสักครู่นี้ในส่วนของตรงนี้ของเราใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ดัมเบลของเรามีขนาดด้วย
อือฮึ
ส่วนอันนี้มีขนาดเหมือนกันไหมคะ
ใช่ มีครับผม มี ขนาด S M L
S M L เหมือนกันใช่
เอสเอ็มแอลค่ะ
เหมือนกัน
ไหมคะ
ใช่ครับผม
มีค่ะ
อืม
อืม
เพราะโครงสร้างของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะน้องเชอรี่ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
คือตัวนี้มันเป็นเรื่องของเลเวลหรือเราเรียกกันว่าศักยภาพหรือความสามารถของผู้เล่น หรือผู้ออกกำลัง
ค่ะ
ค่ะ
กาย คนที่มาออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยก็ต้องใช้ไซส์เล็กก่อนเพื่อเป็นตัวเริ่มนะครับผมตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วเนี่ยเราจะฝึกจากเบาไปหาหนักก็คือเริ่มฝึกจากง่ายๆไปก่อน
อื ม ค่ะ
ให้คุณทำได้โดยที่ไม่มีทุกข์
ค่ะ
ทุกข์ที่เกิดจากการทำอะไรที่มากเกินไป
อ
กินืมากก็เป็นทุกข์เขา
ม
อ่าแน่นอนค่ะ
เรียกว่าอิ่มมากก็เป็นทุกข์มันเป็นไปได้
อันนี้ก็หนักไปก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ หนักมากไปก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ตอนไหนรู้ไหมครับ คุณเชอรี่จะกลับบ้านไปหลังจากที่เล่นคลาสของครูริสเสร็จแล้วจุดธูปหนึ่งดอกครูริส
ตอนไหนคะ อา
สู่ที่ชอบที่ชอบ เนื่องจากว่าโอ้โหปวดเมื่อยไปทั้งตัว เพราะว่าเราเลือกใช้อุปกรณ์ไม่ถูกต้อง
อื
ค่ะ
แต่เนื่องจาก
ม
ไม่ถูกขนาด
ว่า
ค่ะ
ใช่ครับผม เนื่องจากว่าแบบนี้เรามี S M L
ค่ะ
ตรงนี้จะช่วย save ไว้ได้ดีมากๆเลยครับคุณเจียวครับ
โอ้โฮดีมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมคะยังมีอีกค่ะอุปกรณ์ในส่วนของการกีฬาที่เราเล่นในบนบกของเราอุปกรณ์ของเราอย่างนี้นะคะมีตัวไหนอีกนะคะพี่เจี๊ยบคะเรา
อือฮึ
อ๋อมีค่ะ
อ๋อ
ให้คุณ
ตัวนี้ครับผม ankle ครับแถว
ฤทธิ์
อืม
ทีค่ะ
บ้านเรียก ankle รู้จักไหมครับ
Ankle Ankle
อ่ารู้จัก ankle ไหมครับ
เอาเขา
งงครับศัพท์เทคนิคทางกีฬางงครับ
เขา เขาเอาไว้ใส่หูป่ะคะ
ไว้ใส่หูใช่เลยครับผมโอ้โหแถวบ้านผม้เขาว่านั่นแหละครับ
โอ น้องเชอรี่ค่ะ
ตัวนี้ไว้ใส่เท้าครับผม
อ๋อไว้ใส่เท้า
ตรงข้ามกันเลยเห็นไหม
ข้อมือข้อเท้าค่ะ
อ่าใส่ข้อใส่ข้อเท้านะครับผมตัวนี้นะครับช่วยเรื่องของการลอยตัว
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมช่วยเรื่องของการลอยตัวทำให้
เหลือตัว ค่ะ
เรารู้สึกว่าตัวเราลอยขึ้นขณะที่เรามีโฟมอยู่ใต้เท้าและเราจะรู้สึกว่าเราเป็นอิสระขณะที่เราใช้ตัวนี้ต่างกันนะครับผมกับการที่เราตัวนี้คืออ่าเราใช้ตัวนี้นะครับคุณลองคิดดูคุณจะไปไว้ใต้เท้าถามว่าไว้ได้ไหมไว้ได้แต่คุณต้องเช็ค
อ๋อ อันนี้ ค่ะ อืม
balance ตัวเองแล้วก็ต้องมีความพยายามมากผมผมเล่นอย่างนี้นะครับผมเวลาผมสอนผมให้เล่นท่านาจา
ค่ะ คือยัง
นา
งง
ไงคะนาจา
จา
งงนาจาก็คือเอาเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปไว้ที่เท้าอ่าท่านาจานาจาจะมีห่วงสองห่วงไว้ขี่
นาจา ค่ะ อ๋อค่ะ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 
อ่าก็จะเอาตัวนี้ไปไว้ที่เท้าแล้วก็ลอยไงครับแต่
อ๋อค่ะ
อันเนี้ยเราเรียกว่าเราใช้ผิดประเภทใช่ไหมครับคุณเจี๊ยบ
ผิดแน่นอน
ใช่ค่ะผิดแน่นอนค่ะของนาจาของเจี๊ยบอะค่ะ
อ่าแล้วก็ บริษัทเนี่ย ของ Golden Leaf ก็เลยผลิตอันนี้มานะครับตัวนี้เพื่อที่จะมาใช้ให้ถูกประเภทก็คือใส่ที่เท้าและ
ค่ะ
ค่ะข้อมือ
เราก็จะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าเหมือนเหมือนเราใส่รองเท้าเลยและเราวิ่งคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยสมควรที่ต้องใส่เพราะว่าเราจะลอย
อืม อ่า ต้องใส่เลยใช่ไหมคะ
เอางั้นน้องเชอรี่เลยค่ะ
อ่ะจริงไหมครับ
ต้องใส่
ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับคุณ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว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 
คุณเชอรี่ต้องลองดู
ต้องให้น้องเชอรี่
เดี๋ยวเราต้องลองแล้วใช่ไหมคะ
อ่าต้องลองดูนะครับผมอีก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งเลยนะครับคุณ ตัวนี้นะครับนอกจากจะช่วยให้เราลอยลอยตัวในน้ำได้แล้วยังมาเป็น weight ได้ขณะที่เอ่อ
โอ้ยังไงคะ
every movement ผมต้องพูดคำนี้เลยนะครับเมื่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณใส่ไปไว้ที่ข้อเท้าแล้ว
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
every movement จริงๆคุณจะได้ weight training ที่กล้ามเนื้อ
อื
อือ
ม
ทุก
กล้ามเนื้อในส่วนของที่เป็นข้อขาใช่ไหมหรือน่องคะ
องศา ไม่ใช่แค่ข้อขา
ค่ะ
ทุกส่วนของร่างกายเมื่อคุณอยู่ในน้ำด้วยการใช้ตัวนี้ทุกส่วนของร่างกาย
โอ้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไอ้ตัวนี้ไปแปะตรงข้อเท้าก็จะได้ข้อเท้าไม่ใช่
โอ้
คุณต้องคิดถึงภาพว่าร่างกายของคุณไม่ได้เคลื่อนไหวแค่เท้า
ค่ะ
อืมทุกส่วน
เมื่อคุณอยู่ในน้ำลึกใช่ไหมครับคุณใช้ตัวนี้เพื่อลอยแล้วอยู่ในน้ำลึกเพราะฉะนั้นทุกส่วนของ
ค่ะ
ทุกส่วนมันต้องเคลื่อนไหวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ร่างกายคุณต้องมี movement เขาจึงเรียกกันว่าออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด
ค่ะ
ทำให้ร่างกายทุกสัดส่วนได้ออกกำลังกายจริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้คุณเชอรี่ได้รับรู้ไว้นะครับ
อืม ค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือเข็มขัดแชมป์โลกโอ้ไม่ใช่นะครับ
โอ้ยเข็มขัด
โอ้โหแชมเปี้ยนเลยค่ะแชมเปี้ยน
อันนี้ อันนี้นะครับอ่ะเราให้คุณไปในงานนี้นะครับ
อ่ะสองอันเลย
เนื่องในตำแหน่งอะไรดีคะ
ก็คุณต่อยไฟนี้ชนะไงครับ
โอ้แน่นอนค่ะความชนะมันเกิดขึ้นกับเชอรี่อย่างแน่นอนคือยังไงคะตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ตัวนี้นะครับเราเป็นเข็มขัดนะครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้ของสายคาดเอวค่ะ
อ่าเห็นไหม
สายคาดเอว
สายคาดเอว
ครับเขาเรียกว่า belt นะครับผมไอตัวนี้นะครับเหมือนกับเข็มขัดแชมป์โลกเลย
belt สายคาดเอวเรียก belt
ค่ะ
แต่เข็มขัดแชมป์โลกเนี่ยเขาจะวางไว้ด้านหน้าอ่าแต่ถามว่าเราจะใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังได้ไหมใส่ได้ทั้งสองทิศทางนะแต่เราต้องดูด้วยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของครูสมมุตินะ
เขาต้องใส่ข้างหน้าใช่ไหมคะ? ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณจะต้องการให้เขาเล่นแอปคุณก็ใส่ข้างหน้าแล้วคุณก็พับตัวขออนุญาตครับ
อาอืม
เป็นยังไงครับเหมือนคนอ้วนเลยมัน
อ๋อ
เหมือนเหมือนคนอ้วนเลยเหรอคะ
ค้ำ แต่มองกลับกันนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้มาเพิ่มเวทแต่มาช่วยในการพยุงหรือการลอยตัวนะครับถ้าคุณใส่ไว้ข้างหลังคุณต้องใส่ให้ถูกนะถ้าใส่ผิดจะเหมือนปีกแมงทับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
อ่า
<laughs> มีปีก มีอะไรอยู่ติดหลัง
นะผมเห็นหลาย
ปีกด้วยค่ะ
ไงไม่รู้อาจารย์
เห็นหลายๆคนด้วยความเข้าใจผิดเอาวะเอ้าฉันไม่ได้อ้วนทำไมทำเกินเกินเพราะอะไรเพราะความเข้าใจผิดของคุณนั่นเอง
อ๋อ
ค่ะ
นะครับผมคุณต้อง
คือสายนี่สามารถปรับได้เปล่าคะ?
กลับ
ได้ค่ะได้สายปรับได้
สายปรับได้แต่ข้อสำคัญเลยคุณปรับใจตัวเองก่อนโอ้ยไม่ใช่
โอ๊ย
นะครับผม
มุกอะไรอาจารย์เนี่ย
อันนี้นะครับผมนี่นะครับผม
ค่ะ
คล้องไว้ด้านหลังเห็นไหมพอคล้องปุ๊บเนี่ยตัวนี้คุณสมบัติดีมากๆสำหรับคนที่แบบคุณเชอรี่นี่ว่ายน้ำไม่เป็น
อื ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเชอรี่
อาจารย์ เน้นย้ำบ่อยจริงเลยค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าคุณเชอรี่ครับถ้าคุณเชอรี่เอาอุปกรณ์ทุกอย่างมาไว้ที่ตัวของคุณเชอรี่คุณเชอรี่จะไม่จมน้ำตายแน่ๆผมจะบอกให้
เห็น ค่ะสินค้าจะลอยน้ำค่ะ
อันนี้นะครับคุณสังเกตคุณสังเกตถ้าผมเอารองเท้าให้คุณใส่คุณคุณเคยเล่นอันนี้ไหมครับผมเล่นสเก็ต
ค่ะ อะไรคะ?
เล่นสเก็ตอ่าคุณก็ต้องมีการทรงตัวมี balance ที่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเกร็งตัวนิดนึงนะครับและถ้าคุณเอาไว้ที่มือคุณก็ต้องเกร็งมือใช่ไหมครับอ่าถ้าแขนไม่แข็งแรงคุณก็ยังนี่แต่ตัวนี้มันอยู่ตรง
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
center คุณเห็นไหมครับอยู่ตรงกลางของคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะครึ่งหนึ่งเนี่ยจะลงมาอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นตัวคุณก็จะห้อยไปอยู่แล้วนะคุณก็วิ่งอย่างนี้ได้เลยเหมือนเราปั่นจักรยาน
โอ้ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ? อ๋อ
อย่างนั้นอย่างนั้นรบกวนเอ่อคุณบุญ
อ่า รบกวนคุณเจี๊ยบกระโดดลงน้ำเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะคุณคุณฤทธิ์หันหลังให้ให้
อ๋อ
อ่าแบบนี้ครับผมนี่เป็น
อาให้คุณฤทธิ์หันหลัง
ให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งค่ะ
แบบนี้ นะครับผมสมมุติให้จินตนาเกินจินตนาอ่ะ
จินตนาการค่ะ
เอาขอโทษครับจินตนาเกินไว้ครับผมผมชอบใช้คำนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับให้คุณจินตรงนี้นะครับมันเป็นเหมือนเอ่ออีกหนึ่งมิติเวลาที่คุณอยู่ในน้ำถ้าคุณแค่จินตนาการคุณจะมองไม่เห็นคุณต้องจินตนาเกินไว้ว่าอุ้ยอันนี้มันเป็นไปได้จริงๆนะครับผมวิธีการก็คือนี่ครับผมสมมุติว่าผมอยู่ในน้ำแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่แก้ ค่ะ ค่ะ จินตนาการ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วเราก็วิ่งแบบนี้นี่ตัวนี้จะช่วยพยุงเรา
อ๋อ
เรานอนหงายเราก็ไม่สำลักน้ำแต่ถ้าเรานอนคว่ำเราก็ยกคอไว้นะครับผมอ่ะฮะเราก็จะวิ่งไว้แบบนี้ครับวิ่งเหมือนเราปั่นจักรยานเลย
อา <laughs> ไม่สำลักเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แบบนี้เลยนะครับผมแต่ตัวนี้จะคือช่วยล็อกและยกตัวเราโดยที่ไม่ให้เราโยกหน้าโยกหลังได้
อืม ค่ะ
นะครับผม
พี่เจี๊ยบค่ะ แล้วอนาคตข้างหน้าเชอรี่ถามนิดหนึ่งว่าจะมีในส่วนของที่สามารถที่จะทำให้สั่นได้ด้วยไหมคะ?
โอ้โห
โอ้โหไม่ไม่ไม่ค่ะ
<laughs> มีไหมคะ?
สั่น
ไม่ไม่ไม่สามารถค่ะไม่สามารถ
สั่นนี่นะครับ
อ้อ
ค่ะ
แค่ใส่ก็สั่นแล้วครับ
แต่อาจจะมีการน้องเชอ
อ้าว เหรอคะสั่นยังไงคะ?
ก็
รี่ค่ะอาจจะมีการพัฒนาตัวอื่นขึ้นมาอีกนะ
ครับผม
อ๋อเห็นพี่เจี๊ยบบอ
คะ
อ๋อ
กว่ามีหลายผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จะเป็นน้องใหม่ของเราตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เอาละค่ะ ตอนนี้ โอ้โฮ รู้สึกว่าได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย
เดี๋ยวผมขอนิดนึงสาธิตเรื่องการสั่นให้ดูไหม
ค่ะ อา
เพราะว่าท่านี้นะเป็นท่าที่ลูกค้า
เอาเลยค่ะ
พอเล่นแล้วต้องติดใจ
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ก็คือท่านอน
ท่านอน
ผมจะบอกที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย เอ่อจะมีเทคโนโลยีแค่นั่งเฉยๆก็ผอมได้
ค่ะ
อืม
มันก็
ใช่
อ่าใช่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 
อย่างนี้ใช่ไหม
ๆ ๆ ๆ
ค่ะใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ แบบใหม่ เรา apply ตัวนั้นขึ้นมาในเอามาครีเอทีฟกับเอ่อท่าเต้นแล้วก็จังหวะดนตรี
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ที่เรามีอยู่
ค่ะ
ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ท่ามันไปได้
ค่ะ
สมมุติว่าคุณนอนหงาย นะครับนอนหงาย
อาค่ะ
คุณจะกางแขนหรือชูแขนก็ได้นะครับสมมติคุณกางแขน
อ๋อ
คุณก็สามารถยกสะโพกในน้ำนี้ได้
อื
อ๋อ
ม
มันก็บิดตัวในน้ำ
อ่าใช่ครับเป็นรูปแบบของการสวิงนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าสวิง
ครับคุณเคยเห็นไหมที่มีแผ่นกลมๆ แล้วคุณก็หยิบเนี่ย
อ๋อค่ะ
อ่าเหมือนกันแต่ตัวนี้
อ๋อแผ่นตัวหมุน ๆ ใช่ไหมคะ?
หมุนหมุนหมุน
นะครับคุณหนึ่งนะครับ ประโยชน์ที่ได้นะครับหนึ่งคุณจะได้เรื่องสมอง สมองต้องสั่งงานของกล้ามเนื้อ
อ๋อ
แต่คุณใช้
ค่ะ
อ่าใช่
เทคโนโลยี คุณก็จะเออในอนาคต เพราะว่ามันทำอย่างนี้อย่างเดียว
มันสั่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ?
อ่าแต่ตอนนี้เราเราเราได้คิดเองทำเอง เลยทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์ได้นะแล้ว
อืม
อ๋อ
เราก็ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างครบ
ค่ะ
ครบคุณค่าจริง ๆเลย
อืม ค่ะ
นะครับผม
แล้วในส่วนตรงนี้แล้ว เชอรี่ถามนิดหนึ่งค่ะว่า
ครับ
แต่ละอย่างที่ ที่ครูฤทธิ์แนะนำมาเมื่อสักครู่นะคะ
ครับผม
มีขนาดหมดเลย แล้วส่วนในตัวนี้มีขนาดไหมคะ?
ใช่ครับผม มีครับผมตัวนี้มีนะครับขนาดมันก็
มีเหมือนกันใช่ไหมคะ?
มีค่ะ
คือสาย belt
โอ
นะครับผ้มสาย belt เนี่ยเราปรับได้
อย่างสมมุติว่าคนมีพุงใหญ่
นะครับผม
ๆ
ใช่ครับผมเราปรับสาย
ได้ใช่ไหมคะ?
belt ครับเพราะว่าตัวนี้ความจริงแล้วนะครับ
อ๋อ
การออกกำลังกายนะครับผม
ค่ะ
เราต้องการทำให้คุณ ออกกำลังกายด้วยตัวของคุณเอง ถึงจะเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดและคุณได้สุขภาพที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้
นะครับผม
แสดงว่าใครที่ต้องการที่จะออกกำลังกายโดยการที่จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมเข้ามาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
ยังไงวันนี้เชอรี่ก็ต้องขอขอบคุณครูฤทธิ์มากเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่มาสาธิตวิธีในการใช้อุปกรณ์ที่ออกกำลังกายบนบกให้กับพวกเราแล้วก็ผู้ชมทางบ้านแบบ
ครับผม
ค่ะ
นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายทั้งในน้ำและบนบก Golden leaf ใบไม้สีทอง Miccell จัดจำหน่ายโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง